แต่เสี้ยวหนึ่งของหัวใจขอมอบให้แฟนๆลา โลก
ที่รักของลูกหลานเป็นหนักหนาต้องมาด่วนลาลับไม่กลับมาก็เป็นธรรมดาที่ต้องปลง พ่อใหญ่สริขอไปให้สู่สวรรค์ขอพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์จงนำทางให้ตามเจตจำนงผลบุญส่งสู่สวรรค์นั้นด้วยเถิดนะครับ ผู้ศาสนพิธีนะครับคุณอภิรัตน์ สัสดีอำไพได้เกียรติความพร้อมก่อนที่จะเข้าสู่พิธีครับ ขณะเดียวกันขอบคุณคณะเจ้าภาพร่วมท่านประธานในพิธีร่วมถึง ร่วมแสดงไว้อาลัยให้กับผู้ที่ไหวชนในเวลาสุดท้าย พร้อมกันนะครับ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตัสสะภะคะวะโต ปรินิพพานาศาสนายุกาลคณนาสลเขตภาติ สุภมัสดุ พระพุทธศาสนาอยู่กาล จะเด็กได้ จะส่งเสริมศรัทธาคือความเชื่อ ภาษาทะคือความเลื่อมใส และเพิ่มพูนปัญญาบารมี อนุโมทนากุศลบุญญาราศีทักขิณานุปทาน รวมด้วยคณะของคุณ อาชิกวุฒิสภาและคณะ ไปให้กับโยม สัสดีอำไพ ขันไปสู่ปรโลกเบื้องหน้า ตามฐานะคตินิยมความเชื่อ ยกเอาพุทธภา ที่สวดมาไปแล้วว่าคนยุค ตอนมาบวช จาก ธรรมะศีลไม่มีศีลเยอะแยะ ที่พูดไม่ได้ ไอ้ประเภทที่ท่องศีลได้ ศีลเป็นโนเฮาทำอย่างไรกายวาจาถึงจะปกติ นั่นแหละคุณธรรม เพราะนั้นชีวิตแต่ว่าศีลที่มันจะเป๊ะเนี่ยศีลในข้อมันจะเป็นการให้คะแนนข้อยี่สิบคะแนน ใครเขาเป๊ะห้าข้อก็ได้อ้างเล่านิทาน มุสาวาท เห็นอย่างไรพูดอย่างนั้นรู้อย่างไรทำอย่างศีลคุณธรรม ไม่ผิดลูกผิดเมียก็ไม่ไม่ทุกข์สาวาเอาดีใส่ตัวชั่วใส่เพื่อน มีศีลห้าข้อทำดี ไม่ใช่ไอ้ลูกก็ไม่ใช่ไอ้ลูกก็ไม่ใช่ไอ้ลูกก็ ที่ว่าเขาแปลว่าฝางฝางความเจริญสังคม เพราะนั้นเนี่ยเราได้เกิดมาเป็นมุสามนุษย์โสมีโอกาสที่ดีคิดดีพูดดีทำดีอยู่ให้มีศีล ศีลคือการใช้กายวาจา อมเกลือย่อมเค็มอมน้ำตาลย่อมหวานทำดีก็มีความสุขทำชั่วก็มีความทุกข์ถ้าเราทำอย่างนี้ได้ เราก็จะเป็นผู้นำที่ดีเป็นอนุสาวรีย์คุณงามความดีของชีวิตดังที่โยมพ่อสิริ ได้ชี้ได้ดำเนินชีวิตมาให้เราเห็นให้เราทำดังบาลีที่ได้ยกขึ้นมาบอกไว้ว่าอุฏฐาตากัมมะเทเยสุ อัปปมัตโตวิจักขโน สุสังวิหิตะกัมมันโตสะราชวะสตุงวเส ผู้ที่หมั่นในหน้าที่การงานเป็นผู้ไม่ประมาทมีปัญญาเห็นประจักษ์จัดการงานได้เรียบร้อยเขาพึงอยู่ในวงราชการทำงานแทนพระราชาสิ่งที่ได้ทำมาก็จะเป็นอนุสาวรีย์คุณงามความดีดังที่ได้วิสัชนามา พระธรรมเทศนาก็เห็นว่าสมควรแก่เวลาจึงขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เทศนาปริโยสาเนในการเป็นที่สุดยุติลงแห่งพระธรรมเทศนานี้ ขอท่านทานาธิบดีจงหล่อหลั่งน้ำทักขิโนทกให้ตกลงเหนือเมตลีมณฑลกลัคนา อุทิศส่วนกุศลธรรมามิได้แก่บุรพญาติบรรดาที่ล่วงลับดับขัน ท่านที่มีทิพยเนตรทิพยการสอดส่องทราบข่าวสารการทางกลปโนทิพ จงตั้งจิตกระทำปัตตานุโมทนาเป็นอิตานุอิตาประโยชน์โสติผลมนุญญภาพโสตนพิภพสุขแก่ตน เหมือนห้องน้ำมันเต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ชั้นใด แม้ทานที่ท่านกลปโนทิศให้แล้วแต่ในโลกนี้ ก็ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่บุคคลอื่นที่ล่วงลับไปสู่ปรโลกเป็นมา ขอความดำดีจงเต็มรอบเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญหรือแก้วมณีอันสว่างไสวอำนาจแห่งที่เล็งยินดี อันหนึ่งขอจงแผ่ไมตรีแก่ทวยเทพไทยที่สิงสถิตอยู่ในคฤหสถาน ท่านที่มีมหิทธิอำนาจเป็นอเนกประการก็จะพากันยินดีในเทวตาพลีกัลยาณกุศล สมตามความประสงค์แห่งตน ขอทวยเทพเจ้าที่สิงสถิตอยู่ในนานามงคลสถาน จงนำเอาข่าวสารการกุศลนี้ไปให้แก่คุณโยมพ่อสริสัสดีอำไพ ได้อนุโมทนาแต่ท่านอยู่ในที่ทุกข์ก็ขอให้กลับมาอยู่ในที่สุขถ้าอยู่ในที่สุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปอาตมาภาพพระประธาน วิสัชนาพระสัทธรรมเทศนามาสมควรแก่เวลา จึงขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้ อิจิตังปฏิตังตุมังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโท วุฒาปจายโน ยัตตาโลธัมมาวะ ทันติอายุวันโนสุขัง พระลัง
ครับนั่นก็
นอบน้อมพร้อมด้วยกายวาจาใจ ตัสสะภะคะวะโต พระเจ้านั้น เครื่องเศร้าหมองทั้งหลายสัมมาสัมพุทธัสสะได้ตรัสรู้ถูกต้องดีแล้วนะโมขอนอบน้อมพระพระภาคเจ้านั้นอะระหะโต ผู้บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้า สัมพุทธัสสะ ได้ตรัสรู้ถูกต้องดีแล้วนะโม ขอนอบน้อม กายของเรานี้แล โอตังปาทะตะดา เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา อาโตเกสามัตตกา เบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป ตาจาปริยันตังมีโรเสตานิมีสีขาวสังฆวันโนปานิปานิเปรียบด้วยสีชังโส อิมะเมวะกายัง อุปาทวยธัมมิโนธรรมดา อุปัชิตวานิโรชันติเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเต ความ สัพเพสัตตามารันติจา ด้วย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะมาโดยบริสุทธิ์ ขอถวายพระพุทธ ขอถวายพระธรรม ขอถวายพระภิกษุสงฆ์ หมายนะพระผู้ติดตามนะครับผ่านท่านพระครูนะครับทางด้านล่าง นะครับ ขออนุญาตเชิญ
อันว่าแม่น้ำทั้ง
หลายปุราเป็นอุทเกนะด้วยน้ำสาครังยังมหาสมุทรปริปุเรนติให้เป็น ปุญญาบุญตุงเหให้ปิโตทานาทิโตโดยกุศลมีทานเป็นต้นอันตนได้กระทำมานี้อุปกปติ เป็นต้นว่าปรารถนาด้วยกายสมิจตุจงสำเร็จตุงหังแห่ง
พรุ่งนี้ไม่มาพี่